เพราะต้องการแก้แค้นอังกฤษซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาลพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกแห่งฝรั่งเศสจึงให้การสนับสนุนอเมริกาทำสงครามรบกับอังกฤษในช่วงแรกพระองค์และรัฐบาลฝรั่งเศสให้ความช่วยเหลือแก่ชาวอาณานิคมอย่างลับๆโดยจัดหาเงินทุนอาวุธและยุทโธปกรณ์ให้เหตุผลหลักนอกจากจะล้างแค้นอังกฤษยังเป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรีของฝรั่งเศสกลับคืนมาหลังจากที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้อย่างยับเยินในสงครามเจ็ดปีหรือสงครามฝรั่งเศสอินเดียเมื่อเห็นว่ากองทัพอเมริกาสามารถเอาชนะอังกฤษได้ในยุทธการซาราโตกาปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกก็ตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโดยลงนามในสนธิสัญญาพันธมิตรคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นการรับรองเอกราชของสหรัฐอเมริกาและสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือแก่อเมริกาอย่างเปิดเผยทำให้สงครามปฏิวัติอเมริกาได้ยกระดับกลายเป็นสงครามระดับนานาชาติในที่สุดแม้ว่าการสนับสนุนอเมริกาจะนำไปสู่ชัยชนะและบรรลุเป้าหมายในการทำให้อังกฤษอ่อนแอลงแต่ฝรั่งเศสก็ใช้เงินไปมหาศาลจนเศรษฐกิจทรุดหนักอันเป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า